มารีบแพ็คกันต่อเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับช้างสามเสียนเงินแท้นะครับช้างสามเสียนที่เป็นเงินแท้ๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวดีซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะครับผ่านใช้แล้วก็ยังพอคมชัดนะครับยังพอคมชัดเห็นตาเห็นงวงนะครับสวยมากๆครับคือพอใหม่เลยนะครับความมั่นใจมันก็จะหายไปเลยนะครับถ้าของที่แบบพิมพ์มาใหม่แบบนี้ครับเราต้องเอาผ่าของที่ผ่านใช้แบบนี้ครับ มีเพื่อนๆเสนอ UNC มาแต่แทบจะไม่อยากรับเลยนะครับทุกวันนี้ UNC นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเทคโนโลยีการพิมพ์นะครับใหม่หรือเปล่านะครับโอเคนะครับนี่คือดีบุกรอ8ไม่แตกนะครับเพื่อนๆดีบุกรอ8ไม่แตกนะครับหายากมากๆนะครับสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับ100 เดียวครับโอเคครับเพื่อนๆสามารถติดต่อตีผ่าน ID Line ได้เลยนะครับเดี๋ยวรีบจัดส่งของให้ลูกค้าก่อนครับ นะครับ บินนะครับ เห็นนะครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณคุณสุจินมากๆนะครับจาก ระยองครับจากระยองนะครับคุณสุจินนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ